สวัสดีค่ะ เจอกับช่อง Megarichy อีกแล้วเย้วันนี้นะคะเมก้าก็จะมาสอนทำไอศครีมกะทิสดค่ะ แต่ว่ามีผู้ช่วยด้วยคือลิชชี่นั่นเอง แล้วก็จะให้ลิชชี่เป็นคนใส่นะคะ เมก้าก็จะเป็นคนสอนลิชชี่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลย อันแรกก็คือกะทิสดค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ถั่วลิสงสำหรับโรยหน้าค่ะ ขนมปังสำหรับไว้กินคู่กับไอศครีมกะทิค่ะ ตอนแรกนะเราก็จะต้องนำนี่เลย แป้งข้าวโพด สองช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ใส่ในกะทิสด อ่า เดี๋ยวดิชี่ทำเลยนะ โอเค แล้วเราก็คนให้เข้ากันก่อน อ่า เดี๋ยวดิชี่ทำเลย คน โอเค ต่อไปเราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว อืม ใส่ระวัง โอเค ค่อยๆใส่ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน อ่า เดี๋ยวชี่ทำ คนไปทางเดียวกัน โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องนำไปตั้งไฟนะคะ โอเค ต่อไปเราก็ต้องนำกะทิที่เราผสมกันทั้งหมดแล้ว มาตั้งไฟ แล้วก็เปิดไฟอ่อนนะ เดี๋ยวเมก้าเปิดไฟให้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องคนไปทางเดียวกันค่ะ ให้ดิชีทำเลย คนช้าๆไปทางเดียวกัน แล้วเราก็ต้องรอจนกว่ากะทิจะเดือดนะคะ แล้วก็ไปพักให้หายเย็นนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ต้องเติมเกลือนะคะไปหนึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อให้มีรสเค็มนิดนึง เลย ตอนนี้นะคะกะทิก็เดือดแล้ว เดี๋ยวเราขอปิด แก๊สก่อน โอเค แล้วเราก็ต้องนำกะทินะคะให้ ให้ต้องพักให้หายร้อนนะคะ แล้วเราก็นำใส่กล่องเลยค่ะ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะคะ สามชั่วโมง หลังจากกะทิที่เย็นแล้วเราก็ต้องเทใส่กล่องเลยนะคะ แล้วเราก็จะต้องปิดฝานะคะ แล้วก็ไปแช่ในช่องฟิตค่ะ สามชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เราแช่ สามชั่วโมงแล้ว เราก็ต้องนำออกมา แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ต้องนำไปแช่จนแข็งเลยค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะได้ทำเป็นไอศครีมออกมานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ต้องอบถั่วค่ะ เพื่อมาโรยหน้าไอศครีมกันนะคะ หรือว่าจะเป็นการคั่วถั่วก็ได้ค่ะ แต่ว่าเมก้าจะเลือกเป็นการอบนะคะ เพราะว่าสามารถประหยัดเวลาได้ค่ะ เดี๋ยวเราให้ริชชี่ทำกันเลย ค่ะ กดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาอบกันเลยนะคะ แล้วก็กดออนเลย แล้วก็ต้องรอนะคะ ตอนนี้นะคะถั่วก็สุกแล้วค่ะ หน้าตาแบบนี้เลย นี่ แบบนี้เลยนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็ต้องนำเปลือกของถั่วนะคะออกค่ะ แล้วก็สามารถโรยหน้าไอศครีมได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะไอศครีมของเราก็แข็งตัวแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ต้องตักไอศครีมใส่ในขนมปังเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ไอศครีมแล้วนี่เลย ต่อไปนะคะเราก็จะต้องโรยถั่วค่ะ เลย ตอนนี้นะคะเราก็โรยถั่วเรียบร้อยแล้วหน้าตาแบบนี้เลย โอ้ น่าทานมาก ค่ะ ต่อไปก็เป็นการชิมแล้ว เดี๋ยวเมก้าจะให้ดิชี่ชิมนะคะ อ่า น่าทาน
อืมอร่อย
อืม ดูท่าทางอร่อยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถนำสูตรนี้นะคะ ไปทานกินได้เลย แล้วก็ฝากทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มากันเยอะๆด้วย บ๊ายบาย
ฝากทุกท่านกดติดตามช่อง Megarichy ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา กดตรงนี้เลย
เราพักกะทิให้หาย หลังจากที่เราได้นำ อะไร อ้าวนึกว่าภาพนิ่ง เลย โอ้ น่ากินมาก เดี๋ยวเรากินเลยนะคะ ลองกินดู อืม อร่อย อืม อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปให้พี่ชิมกันนะคะ อืม อืม ไอศครีมของเราก็เสร็จ ตอนนี้นะคะเราก็ได้โรยถั่วแล้วค่ะ นี่เลยแบบนี้เลย โอ้ น่าทานมาก ว้าว ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็คือชิมเลยค่ะ เดี๋ยวเมก้าขอชิมเลยนะคะ อืม อร่อย อืม อร่อยจริงค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปอะไรใหม่ๆอีกก็คอมเมนต์มาใต้ล่างกันเลยค่ะ บ๊ายบาย นี่ โอ้ น่าทานมาก ต่อไปก็ถึงขั้นตอนชิมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย โอ้ อืม อร่อย อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม อร่อยมาก คือมีความหวานแล้วก็อร่อยด้วย เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลย ก็ถ้าเกิดว่าใคร มาก แล้วก็ต่อไปลองมาชิมกันเลยค่ะ อืม อร่อย อืม อร่อยมาก